ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับสายดำของเราอีกแล้วตามเช่นเคยนะครับผมไปเลยครับวันนี้เข้าเกมกันเลยนะ วันนี้เติมเครดิตกันมาที่400 บาทนะครับผมไปครับ bet เบาๆกันก่อนเนาะวันนี้ bet 5 บาทพอนะวัยรุ่นมาเบากันก่อนนะผมไหลกันยาวๆนะ ไปครับเปิดเทอร์โบมันเลยนะมาเลยครับ ไปครับชมกันเลยนะ มาดูกันครับว่าเขาจะแจกเยอะแจกน้อยขนาดไหนมาดูสถิติครับโหมาถึงคูณไปเลยนะ ไงครับเทพแห่งพระเจ้านะครับโหรับไปที่135นะครับผมมาเลยครับคูณ4เลยมาถึงช็อตนี้ก็รับเงินรางวัลก้อนกันเลยทีเดียวนะครับผมรับไปที่142นะครับผมกับเงินรางวัลก้อนวันนี้นะกับไรออฟนะผมเจ้าพระเทพของเรานะผมไปครับคูณต่อเลยนะดูดิดูดิโอ้โหสวยๆงั้นเลยครับ มาเลยครับ มาหลายแต่ช็อตเนี่ย ไม่แตกไม่รู้จะว่าไงนะครับ ตั้งแต่ไหลลงมาเนี่ยแตกนะ แตกทุกช็อตเลยนะครับผมแล้วหัวผมก็แตกอ่ะ <laughs> หยอกหยอกนะครับผมไปนะครับชมกันต่อเลย ดูดิดูดิ โอ้ยมาครับเทพเจ้าให้อีกแล้ว3ตัวครับเป็นไงโอ้โห ซีโนวินก็เข้าครับโอ้โหวินก็มานะ ดูดิโอ้ยมานะครับเข้าอีกแล้วนะ เราไปที่111นะครับจุด00ของเรานะผม ไปนะครับชมกันต่อเลยนะมาดูกันว่าจะเข้ากี่วินนะผมมาดิโอ้โหมาครับ วินเข้าอีกแล้วโอ้โหสวยๆงั้นเลยมาเลยครับ คุณดิเอาดิเอาดิโอ้โหมาดิ เอาดิครับเป็นโอ้โหเอาแล้วครับโอ้โหวินเข้าใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย วินเข้าครับเป็นไง โอ้โหมาดิครับแตกอย่างเดียวเลย ไลออฟโอ้โหไลออฟ2มาดิครับวินเข้าอีกหนึ่ง เป็นไงครับรับเงินรางวัลก้อนไปเลยนะ รับไปที่ 515.75 สตางค์นะครับผม ไปครับรับชมกันต่อแล้วนะ ไหลกันยาวไปเลยครับผมโอ้ยแจ๋วโอ้ยอีกเยอะผมมองแล้วไงล่ะสุดๆไปเลย มาเลยครับโอ้โหวินเข้านะครับเมื่อกี้ดูเดือดมากมาเลยครับโอ้โหมาดิโอ้โหวินเข้าอีกแล้วเป็นไงเป็นไง เอาดิเอาดิ เจอวินโอ้โหวินเข้าตลอดเลยครับผมลงมาได้ช็อตครับวินเข้าสวยๆนั่นเลย มาเลยครับไลน์ออฟมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นไงเอาดิเอาดิโอ้โหวินเข้า2ตัวครับ มาดิมาดิไหลต่อโอ้โหมาครับไลออฟก็มาอีกหนึ่งตัว มาครับคูณกันหนักๆไปเลยที่นี้แตกกันหนักๆไปเลยลงมา ลงมาอีกโอ้โหวินเข้าอีกแล้วครับวินเข้า5ตัวเลยไลออฟ2ตัวนะ ไงล่ะโอ้โหไลออฟมาอีก1ตัวนะ แจกเงี้ยเข้าอีกไหมเข้าดิเข้าดิ เข้าไปสุดหยุดอยู่กับที่ครับโอ้โหรับเงินรางวัลก้อนกันเลยนะวันนี้ รับไปที่ 614.25 นะผม25ของเรานะ ไปครับต่อเลยนะผมเป็นไงไงไงล่ะโอ้โหวินเข้าสวยๆงั้นเลย ไงดิโอ้โหเข้าอีกแล้วครับโอ้โหไลออฟก็มา1ตัว ไงล่ะสุดๆไปเลยโอ้โห win เข้าอีก2ตัวครับผมสวยๆสวยๆโอ้โห Rise of 1ตัว win เข้าอีก1ตัวครับเป็นไงล่ะ โอ้โหมาแล้วครับ มาเอาดิโอ้ย win มาอีกแล้ว1ตัวครับ Rise of 2ตัว Rise of ลงมาอีก2ตัวเป็น3นะครับผมโอ้โหสุดๆไปเลยเป็นไงไงล่ะรับเงินรางวัลก้อนเลยนะครับผมวันนี้รับไปที่ 296.00 ของเรานะ มาครับอีก2รอบก่อนส่งท้ายกันนะครับผม อีก1รอบนะครับผมก่อนส่งท้ายกันนะ มาเลยครับส่งท้ายกันแล้วนะ สวยๆกันเลย มาเลยครับโอ้โหวันนี้ก็จบเกมไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้โอกาสหน้าอย่ามาเจอสายดำใหม่นะครับผมก่อนจากกันก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะเอาไว้โอกาสหน้าอย่ามาเจอสายดำใหม่นะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ